หากพูดถึงเกม Survival Horror เกมแรกที่วิ่งเข้ามาในหัวของเราทุกคนเนี่ยก็คงจะไม่พ้น Resident Evil ใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งมันก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันได้สร้างสปอตไลท์ให้กับเกมแนวนี้จริงๆ แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับ ว่ากว่าที่ Resident Evil จะมีอย่างทุกวันนี้เนี่ยกลับมีรุ่นพี่คนหนึ่งที่เขาเคยปูทางมาก่อน รุ่นพี่ที่เคยเขย่าวงการเกม Survival Horror รุ่นพี่ที่เป็นต้นแบบให้กับเกมสยองขวัญอีกหลายๆเกม ซึ่งรุ่นพี่คนนั้นก็คือ Alone in the Dark Alone in the Dark คือเกม Survival Horror 3 มิติเกมแรกของโลก วางจำหน่ายครั้งแรกเนี่ยในปี 1992 แต่ Alone in the Dark ไม่ใช่เกมแรกที่ถูกเรียกว่าเป็นเกม Survival Horror นะครับ เพราะคำจำกัดความนี้เนี่ยถูกใช้ขึ้นครั้งแรกในเกม Resident Evil ภาคแรกนั่นเอง ผมอยากจะขออธิบายถึงนิยามคำว่า Survival Horror กันก่อน เกม Survival Horror หรือแปลเป็นไทยว่าเกมสยองขวัญเอาชีวิตรอด เป็นประเภทที่ย่อยออกมาจากแนวเกมสยองขวัญ แนวเกมนี้เนี่ยจะมีระบบต่อสู้ที่เป็นส่วนหนึ่งของ gameplay แต่จะไม่ได้มากถึงขนาดเกมแนวแอคชั่น ผู้เล่นจะรู้สึกถึงความอ่อนแอที่มีมากกว่าเกมแอคชั่นทั่วๆไป ไม่ว่าจะด้วยกระสุนหรืออาวุธที่จำกัด ความเปราะบางของตัวละคร ความเร็ว และการมองเห็น สิ่งเหล่านี้นะครับทำให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถตัดสินใจได้ว่าผู้เล่นนั้นอยากจะสู้กับสิ่งน่ากลัวนั้น หรืออยากจะวิ่งหนีกันแน่ ซึ่งทั้งสองทางเลือกก็ไม่มีผิดไม่มีถูกครับ เพราะจุดประสงค์หลักของเกมก็คือการเอาชีวิตรอดจากสิ่งที่สยองขวัญ ซึ่งจะแตกต่างจากเกม horror โดยสิ้นเชิง ที่ผู้เล่นจะไม่สามารถโต้ตอบกับเหล่าภูตผีปีศาจได้ ความท้าทายอีกอย่างก็คือ การขัดขวางผู้เล่นด้วยปริศนาต่างๆ เพื่อท้าทายให้ผู้เล่นเนี่ยออกเดินทางค้นหาไอเทม ที่จะปลดล็อกเส้นทางไปยังพื้นที่ใหม่ และไขปริศนาเพื่อดำเนินเกมต่อไป แล้วใครล่ะเป็นคนนิยามคำว่า Survival Horror ขึ้นมาเป็นคนแรก ก็จะมีใครล่ะครับ นอกเสียจากท่านบิดาของเราอย่างชินจิ มิคามินั่นเองคำว่า Survival Horror นะครับเลยถูกนำมาใช้เป็นครั้งแรกกับเกม Resident Evil ในปี 1996 ซึ่งก็เป็นเกมที่ได้รับอิทธิพลมาจากเกมสยองขวัญก่อนหน้านี้อย่าง Sweet Home ที่วางจำหน่ายในปี 1989 และ Alone in the Dark ในปี 1992 ซึ่งตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับคำจำกัดความนี้เนี่ยก็ได้ถูกนำมาใช้กับเกมที่มีรูปแบบการเล่นที่คล้ายคลึงกัน และมีผลย้อนหลังกับเกมที่วางจำหน่ายก่อนหน้านี้ไปแล้วด้วย ไม่ว่าจะเป็น Sweet Home Project Fire Start และ Alone in the Dark หากจะให้พูดถึงต้นกำเนิดของเกมนี้นะครับ เราก็คงจะต้องย้อนเวลากลับกันไปไกลซะหน่อย ในปี 1989 หรือ 35 ปีที่แล้ว ซึ่งผมเองเนี่ยก็ยังไม่เกิดเลยอะนะ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่คุณเฟเดริก เรโนลโปรแกรมเมอร์ของบริษัท Infogrames ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ port เกม Alpha Waves เกม 3 มิติแพลตฟอร์มเกมแรกของโลก ไปลงให้กับเครื่อง PC ในระบบปฏิบัติการ DOS ทำให้คุณเฟเดริกเนี่ยรู้สึกทึ่งกับเทคโนโลยีเกม 3 มิติเป็นอย่างมาก เพราะในช่วงเวลานั้นนะครับก็มีน้อยเกมมากๆเลยที่จะสามารถทำแบบนี้ได้ ซึ่งมันก็ได้เป็นแรงบันดาลใจสำคัญให้กับเขาพัฒนาโปรแกรมเครื่องมือสำหรับการสร้างระบบ 3 มิติและแอนิเมชันขึ้นมา เพื่อหวังที่จะสร้างเกมสักเกมด้วยเครื่องมือตัวนี้ ในปี 1991 เนี่ยบรูโน่ บอนเนล CEO ของบริษัท Infogrames ก็ได้เสนอไอเดียว่าเขาอยากจะทำเกมที่มี gameplay ให้ผู้เล่นเนี่ยจะต้องใช้ไม้ขีดไฟ ในการสร้างแสงสว่างในสภาพแวดล้อมที่มืดสนิท คุณเฟเดริกที่เป็นแฟนภาพยนตร์สยองขวัญอย่าง Dawn of the Dead ของจอร์จโรเมโรและหลงใหลความเป็น Cosmic Horror ของ Lovecraft ก็ได้มองเห็นโอกาสที่จะสร้างเกมแนวสยองขวัญของตัวเอง ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้นำไอเดียของเขาไปเสนอครับ และก็ได้รับอนุญาตให้เป็นผู้นำในโปรเจกต์การสร้างเกมนี้ทันที In the Dark หรือ Scream in the Dark คือชื่อเกมตั้งต้นสำหรับเกมของเขา ตัวเกมจะ setting อยู่ที่คฤหาสน์หลังหนึ่งในปี 1920 และมันจะต้องใหญ่มากพอ เพื่อให้ผู้เล่นสามารถเดินสำรวจส่วนต่างๆของบ้านได้อย่างอิสระ คุณเฟเดริกให้เหตุผลว่าทำไมเรื่องราวในเกมจะต้องเกิดขึ้นในปี 1920 ด้วย ซึ่งก็เป็นเพราะว่าในสมัยนั้น อาวุธปืนและสิ่งของอำนวยความสะดวกต่างๆ ภายในบ้าน ยังไม่ซับซ้อนเหมือนกับสมัยนี้ เขาก็เลยคิดว่าการย้อนไปสร้างเรื่องราวในอดีต จะทำให้การสร้างบรรยากาศภายในเกมนั้นดูดีมากกว่า ในตอนแรกทีมผู้พัฒนาวางแผนที่จะสร้างพื้นหลังของเกม โดยใช้ภาพถ่ายสแกนจากคฤหาสน์จริง ที่สร้างขึ้นในช่วงปีคศ 1920 แต่ทว่าแนวคิดนี้นะครับก็ได้ถูกปัดตกไป เพราะทีมผู้พัฒนามองว่ามันจะเป็นโปรเจกต์ที่ทะเยอทะยานเกินไปสำหรับเครื่องมือ render 3 มิติที่พวกเขามีอยู่ ทีมผู้พัฒนานะครับจึงเปลี่ยนจากการสแกนภาพถ่ายจริง มาวาด texture ต่างๆ ด้วยมือแทน และใช้การแสดงผลแบบ pre-render fixed camera ที่ฉากหลังทั้งหมดจะเป็นแบบ 2 มิติ แต่จะมีเพียงแค่ไอเทมศัตรู และตัวละครผู้เล่นที่จะเป็นโมเดล 3 มิติเพียงเท่านั้น จนในเดือนกันยายนปี 1991 คุณเฟเดริกเนี่ยก็ได้นำเสนอ Alone in the Dark เวอร์ชัน Alpha ที่สามารถเล่นได้ในช่วงแรกของเกม ให้กับบริษัท Infogrames ซึ่งหลังจากที่ทีมผู้บริหารได้เห็นตัวเกมนะครับก็ไฟเขียวทันที และตัวเกมก็ได้ออกวางจำหน่ายสู่มือของเหล่าเกมเมอร์ในปี 1992 โดยเนื้อเรื่องของเกมจะถูก setting ไว้ในปี 1924 ณ คฤหาสน์เดอเซโต รัฐลุยเซียนา ว่าด้วยเรื่องของเจเรมี่ฮาร์ดวูดศิลปินชื่อดังที่ปลิดชีพตัวเองอย่างปริศนาในคฤหาสน์ของเขาเอง การตายของเจเรมี่มีหลาย ๆ อย่างที่ดูไม่ปกติ แต่เนื่องด้วยคฤหาสน์เดอเซโตมีชื่อเสียงอย่างกว้างขวางว่าเป็นที่สิงสถิตของเหล่าวิญญาณชั่วร้าย ตำรวจท้องถิ่นจึงปิดคดีนี้ลงอย่างรวดเร็ว ผู้เล่นจะสามารถเลือกเล่นได้ 2 ตัวละคร ระหว่างเอ็ดเวิร์ดคานบี้นักสืบเอกชน ที่ถูกจ้างวานมาตามหาเปียโนเก่าแก่ที่คฤหาสน์เดอเซโต หรือเอมิลี่ฮาร์ดวูดหลานสาวของเจเรมี่ที่ต้องการจะมาสืบเรื่องราวการตายอย่างปริศนาของลุงของเธอ ซึ่งเธอก็เชื่อว่าเจเรมี่ได้ทิ้งจดหมายบางอย่างเอาไว้ในลิ้นชักลับของเปียโน เมื่อเข้ามาในคฤหาสน์ประตูก็ปิดลงอย่างลึกลับทำให้ตัวเอกของเราต้องเดินทางไปตามหาเปียโนที่ห้องใต้หลังคา แต่เมื่อไปถึงพวกเขาก็ได้เผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาด และต้องต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด ภายในคฤหาสน์เราจะได้พบกับเอกสารที่เล่าเรื่องราวว่า แท้จริงแล้วคฤหาสน์เดอเซโตถูกสร้างขึ้นโดยโจรสลัดคนหนึ่ง ที่มีนามว่าเอเซเชียลเพลสซึ่งเขาหลงใหลในไสยศาสตร์และมนต์ดำต่างๆ และใช้ถ้ำใต้คฤหาสน์ในการประกอบพิธีกรรมอันดำมืดของเขา โดยมีจุดประสงค์ที่ต้องการที่จะมีชีวิตอันเป็นนิรันดร์ แต่แล้วแผนการเลวร้ายของเพลสเนี่ยก็ได้ถูกยับยั้งลงโดยกลุ่มทหารสหภาพ และเผาคฤหาสน์เดอเซโตลง อย่างไรก็ตามนะครับ ศพของเขาเนี่ยได้ถูกคนรับใช้ผู้ภักดีนำร่างของเขาไปวางไว้ใต้ต้นไม้เก่าแก่ในถ้ำใต้คฤหาสน์ทำให้วิญญาณของเขายังคงสิงสถิตอยู่ที่ต้นไม้ต้นนี้ เพื่อรอคอยเวลาย้ายไปสู่ร่างกายใหม่ของใครก็ตาม ที่ย่างกายสู่คฤหาสน์เดอเซโต ซึ่งเจเรมี่ฮาร์ดวูดที่ปลิดชีพตัวเองไปในตอนต้นเนี่ยก็เพื่อป้องกันไม่ให้เพรสใช้ร่างกายของเขาในการฟื้นคืนชีพกลับขึ้นมาได้ ในตอนจบนะครับตัวเอกของเราเนี่ยก็จะได้พบกับถ้ำใต้ดิน และเผาทำลายต้นไม้ปีศาจที่เพรสสิงสถิตอยู่ทำให้วิญญาณและเหล่าปีศาจของเขาถูกกำจัดลง ก่อนที่ตัวเอกของเรานะครับจะหลบหนีออกจากคฤหาสน์เดอเซโตได้อย่างปลอดภัย Alone in the Dark ได้รับคำชมแบบถล่มทลายจากสื่อและผู้เล่นทั่วโลก ส่งผลให้กลายเป็นหนึ่งในเกมที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงทางด้านรายได้และคำวิจารณ์ในช่วงเวลานั้น หลายๆ คนที่ได้เล่นเกมนี้นะครับก็ต่างยกให้ Alone in the Dark เนี่ยเป็นสุดยอดเกมสยองขวัญแห่งยุค ไม่ว่าจะเป็นในด้านของ gameplay ด้านของเสียงดนตรีประกอบ รวมไปจนถึงความล้ำสมัยที่ให้ผู้เล่นสามารถสำรวจคฤหาสน์ได้อย่างอิสระ จนทำให้มันกลายเป็นต้นแบบให้กับเกมสยองขวัญที่กำลังจะออกตามมาอีกหลาย ๆ เกมในช่วงเวลานั้น ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยผมก็คงจะไม่ต้องบอกมั้งครับว่ามันคือเกมอะไร เกมที่เราตัวเอกไปเอาชีวิตรอดในคฤหาสน์แล้วก็เจอซอมบี้ครับ สามารถไปสำรวจส่วนไหนของคฤหาสน์ก่อนก็ได้ มีตัวละครเอกชายหญิงเหมือนกันที่เป็นตำรวจหน่วยพิเศษของหน่วยสตาร์อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ทำให้ผมติดงอมแงมมาจนถึงทุกวันนี้นั่นแหละครับ หลายคนคงสงสัยว่าทำไมวันนี้เนี่ยผมถึงมาพูดถึง Alone in the Dark นั่นก็เป็นเพราะว่าตัวเกมกำลังจะได้รับการ reboot หรือ Reimagine ใหม่ และกำลังจะวางจำหน่ายภายในเดือนหน้าแล้วด้วย หลังจากเลื่อนหนีเกมรุ่นน้องหลาย ๆ เกมมาจากปีที่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับผมเลยอยากจะพาทุกคนเนี่ยมารู้จักกับ Alone in the Dark เวอร์ชันใหม่นี้กัน ว่าตัวเกมเนี่ยจะเป็นอย่างไร ก่อนที่เราจะได้ไปสัมผัสจริงกันครับ
Have you ever talked to a doctor about your condition?
This is madness!
Are you crazy? Fall on your knees, wear the mask, praise his name.
Welcome to the madhouse, Detective.
Alone in the Dark เวอร์ชันนี้นะครับจะเป็นการหยิบนำตัวเกมภาคแรกจากปี 1992 มาทำใหม่ โดยจะไม่ใช่เป็นการ remake แบบ 1 ต่อ 1 นะครับ แต่จะเป็นการนำโครงเรื่องราวของภาคต้นฉบับมา reimagine ใหม่ ตามวิสัยทัศน์ของไมเคิล เฮดเบิร์กผู้เคยเขียนบทเกมสยองขวัญจิตวิทยาสุดล้ำลึกอย่างโซมาและเอมเนเชีย พร้อมคว้าตัวกายเดวิส นักออกแบบ monster คู่บุญของกิเยโมเดลโตโรมาร่วมสร้างสรรค์สัตว์ประหลาดให้กับเกมนี้ด้วย ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นตัวละครเอกชายหญิงเช่นเดิม อย่างเอ็ดเวิร์ด คานบี้และเอมิลี่ ฮาร์ดวูดที่ได้นักแสดงฮอลลีวูดชื่อดังทั้งสองคนมาร่วมแสดง อย่างโจดี้ โคเมอร์จาก Free Guy และเดวิด ฮาร์เบอร์จาก Stranger Things โดยเรื่องราวจะเกิดขึ้นในปี 1924 ที่คฤหาสน์เดอเซโต คฤหาสน์อันห่างไกลในอเมริกาใต้ เมื่อเอมิลี่ได้รับจดหมายของลุงของเธออย่างเจเรมี่ ฮาร์ดวูดที่ได้หายตัวไปอย่างปริศนา เธอได้ตัดสินใจจ้างวานนักสืบเอกชนเอ็ดเวิร์ด คานบี้เพื่อมาช่วยเหลือเธอในการออกตามหาลุงของเธอตามที่อยู่บนจดหมาย ซึ่งที่นั่นก็คือคฤหาสน์เดอเซโต บ้านพักของผู้ป่วยทางจิต ซึ่งมีบางสิ่งที่เลวร้ายซ่อนตัวอยู่ในความมืดคุณจะได้พบกับผู้อยู่อาศัยที่ไม่ปกติ ได้พบประตูสู่ฝันร้าย สัตว์ประหลาดที่อันตราย และในที่สุดคุณจะได้ค้นพบแผนการแห่งความชั่วร้าย ที่ความเป็นจริง ความลึกลับ และความวิกลจริตจะมาบรรจบกัน โดยทีมผู้พัฒนาอย่าง THQ Nordic และ Pieces Interactive ก็ได้ออกมายืนยันกับแฟนๆ ว่า เกมนี้จะเปรียบดังจดหมายรักถึงแฟนเกมสยองขวัญยุค 90 และพร้อมนำเสนอจินตนาการใหม่ของเกมสยองขวัญเอาชีวิตรอดสุดคลาสสิก อย่าง Alone in the Dark ให้กลับมาทวงบัลลังก์อีกครั้ง ซึ่งตอนนี้เนี่ยตัวเกมก็ได้ปล่อย demo อารัมภบทที่มีชื่อว่า Grace in the Dark ออกมาให้ผู้เล่นได้ลองสัมผัสกันแล้ว หรือมันก็คือ demo สั้นๆ 10 นาทีนั่นแหละครับ เพื่อให้เราได้สัมผัสถึงธีม ถึง mood และโทนของเกม ว่าในภาพรวมของตัวเกมจะออกมาเป็นอารมณ์แบบไหนนั่นเอง ใน demo ตัวนี้นะครับ เราจะได้รับบทเป็น Grace Saunders เด็กสาวที่อาศัยอยู่ที่คฤหาสน์เดอเซโต ที่ได้พบกับเรื่องลึกลับเหนือธรรมชาติที่คฤหาสน์แห่งนี้ แต่ก็ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ได้ประหลาดใจกับเรื่องราวลี้ลับที่เกิดขึ้นเลยหนำซ้ำเนี่ยเธอยังสั่งให้สัตว์ประหลาดนิ่งเหมือนกับสุนัขอีก เกรซจะได้พบกับเจเรมี่ ฮาร์ดวูดคุณลุงของเอมิลี่ที่กำลังตื่นตระหนกกับเรื่องราวแปลกๆภายในคฤหาสน์ซึ่งเขาก็ได้บอกว่าเขาจะต้องนำจดหมายนี้ไปส่งให้กับหลานสาวของเขาเอมิลี่ให้ได้ ซึ่งในตอนแรกเนี่ยเจเรมี่ก็สงสัยว่าเกรซนั้นเป็นพวกเดียวกับพวกมันหรือเปล่า แต่เขาก็ตระหนักได้ว่าเกรซนั้นยังไร้เดียงสาเกินกว่าที่จะเข้าใจเรื่องพวกนี้ เกรซจึงอาสาที่จะนำจดหมายนี้ไปส่งแทนให้ แต่เมื่อเธอหันกลับมาเจเรมี่ก็ได้หายตัวไปแล้ว เกรซจึงต้องเดินทางออกจากห้องของเจเรมี่ไปยังห้องทำงานของมิสเตอร์เวสที่ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะเป็นพ่อบ้านของคฤหาสน์หลังนี้ เธอเดินทางไปยังห้องโถงของบ้าน แต่จู่ๆสภาพแวดล้อมต่างๆก็ได้เปลี่ยนไป แต่เธอก็ไม่ได้ตื่นตระหนกอะไรเลยด้วยซ้ำ เมื่อเธอเดินทางมาถึงห้องของมิสเตอร์เวส demo ก็จะจบลง พร้อมกับสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่ที่โผล่มาด้านหลังของเกรซ ซึ่งโดยส่วนตัวของผมเนี่ยหลังจากที่เล่น demo ตัวนี้จบก็รู้สึกชอบ mood และโทนของเกมมาก ระบบการเล่นต่างๆก็เหมือนกับ Resident Evil ยุคใหม่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอนิเมชันการไขกุญแจ หรือมุมกล้องที่เปลี่ยนมาใช้แบบ over the shoulder ปมปริศนาต่างๆที่หยอดเอาไว้ก็ดูน่าสนใจมากๆเลย เพราะในช่วงต้นของ demo นะครับเราจะได้เห็น manuscript ของนิยายเรื่อง Alone in the Dark ที่เขียนด้วยคาซานดาโบริกาดซึ่งเนื้อหาในนิยายเรื่องนี้นะครับก็มีการเขียนถึงชายที่มีชื่อว่าเจเรมี่ฮาร์ดวูดที่อาเฮือกตัวเองในห้องใต้หลังคาที่คฤหาสน์เดเซโตและเขาต้องพบเจอทั้งคำสาปมนต์ดำและใครบางคนที่เรียกตนเองว่า Dark Man อีกด้วย ซึ่งเรื่องราวใน manuscript นี้ก็ดันไปเหมือนกับพล็อตเรื่องของเกมภาคต้นฉบับเลย เป็นไปได้ไหมว่าเจเรมี่อาจจะพบจุดจบชะตากรรมแบบเดิม หรือแท้จริงแล้วเกมภาคต้นฉบับอาจมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับตัวเกมเวอร์ชันใหม่ตัวนี้ เพราะในตัวอย่างเกมในบางซีนเนี่ยเราก็จะยังได้เห็นเจเรมี่ที่ยังมีชีวิตอยู่เลย ก็เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะปรับบทบาทใหม่ให้เจเรมี่มีเรื่องราวที่มากขึ้น ส่วนเรื่องชายปริศนาอย่างดาร์กแมนจากการคาดเดาของผมเนี่ยเขาก็คงจะเป็นเพรสโจรสลัดที่คลั่งไคล้มนต์ดำจากภาคต้นฉบับนี่แหละครับ แต่ว่าเขาเนี่ยจะมีความเกี่ยวข้องอะไรกับเกรซหรือเปล่า เพราะหน้ากากที่เกรซทำขึ้นในช่วงต้นของ demo ก็มีความคล้ายคลึงกับหน้ากากของดาร์กแมนซะเหลือเกิน และอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจก็คือ จากในตัวอย่าง The Dark Man เราก็จะได้เห็นว่าตัวเขานั้นสถิตอยู่ในมิติอนธการ ซึ่งเกิดสุริยุปราคาขึ้นอยู่เบื้องหลัง และใน demo ตอนที่เกรซกำลังเดินลงบันไดเนี่ยคฤหาสน์ก็จะสลับมายังมิติแห่งนี้ด้วยเช่นกัน โดยเราจะสามารถสังเกตได้จากพระอาทิตย์ที่เกิดสุริยุปราคา เป็นไปได้ไหมว่าในภาคใหม่นี้เพลสอาจจะใช้มนต์ดำของเขาในการสร้างมิติอนธการขึ้นมา แทนที่จะถูกสิงสถิตอยู่ในต้นไม้เหมือนกับภาคต้นฉบับ แต่ก็ไม่แน่ครับ เพราะในมิติแห่งนี้ สภาพแวดล้อมรอบๆตัวเราเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยต้นไม้เถาวัลย์และหนองน้ำ เป็นไปได้ว่าเพรสก็อาจจะยังสิงสถิตอยู่ในต้นไม้นั่นเอง ซึ่งเราก็คงต้องมารอหาคำตอบไปพร้อมกันในเดือนหน้าครับ ว่าเรื่องราวของเกมเนี่ยจะเป็นเช่นไร ทิศทางใหม่ของ Alone in the Dark จะกลับมาได้อย่างสมศักดิ์ศรีเหมือนที่เคยทำเอาไว้เมื่อปี 1992 หรือเปล่า ก็มารอลุ้นกันในวันที่ 20 มีนาคม 2024 นี้ครับ ถ้ามันไม่เลื่อนอีกรอบนะ
What the hell is that?
ก่อนจะจากกันไปก็อยากจะฝากเพื่อนๆคอมเมนต์กันเอาไว้หน่อยนะครับว่ามีใครเนี่ยทันเล่น Alone in the Dark ภาคแรกบ้าง ส่วนตัวผมนั้นนะครับยอมรับว่าไม่ทันเล่นครับ ก็เลยขอรอเล่นภาคใหม่นี้เลยก็แล้วกันสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนว Survival Horror นะครับและอยากเข้ามาร่วมพูดคุยกับเราเนี่ยตอนนี้เราก็มีช่อง Discord สำหรับ member แล้วนะครับเพียงสมัครสมาชิกเป็นพลเรือนชาว Raccoon City เพียงเดือนละ 50 บาท ก็สามารถเข้ามาพูดคุยกับเราใน Discord ได้เลย ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดเข้ามาดูคลิปนี้ และทุกการสนับสนุนไม่ว่าจะเป็น Super Thanks หรือการสมัครสมาชิกของช่องเรากันนะครับและถ้าคุณ รักและคลั่งไคล้เกม Survival Horror ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์แบบนี้ จากช่องของเราที่ Raccoon Broadcast ครับ